สี
รีบรีบเลยรีบเลย
สีส้มว่างยาวมานะคะ
ถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายวิดีโอหน่อย
แต่
สีส้ม
ต้นไม้มันแข็งแรง เขาอ่อนนะเมื่อคืนทำภารกิจหนักไปหน่อยนะคะท่านพญาอินทรีเราเขาอ่อนนิดนึง
ต้องส่งให้คนอื่นนะครับไม่มีสิทธิ์ยิงก่อนนะครับต้องส่งก่อนต้องส่งก่อนนะครับ ต้องส่งลูกก่อนนะครับ
เร็วเร็วเร็ว อ่า
เอา
ไม่เข้านะคะ
เอาเวลานะครับเหลืออีกสองนาที
อ่าพญาอินทรีเราถือครองโยนให้คุณ
ตามอยู่นะครับเอายิงเลยครับยิงเลย
โอ้
หนึ่งเท่ากันนะครับหนึ่งเท่ากัน
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่ากันหนึ่งเท่ากัน อ้าวโอเคอ่า
มีการวางแผนยังไงนะคะโอ้ทีมสตาฟถือครองไป
สตาฟ
โอ้เอาพญาอินทรีเราเข้าคนนี้
อ้าวอ้าว
อ๋อมีการจับไข่นะฮะ มีการจับไข่นะฮะ
เสียขวาก็ได้เสียไข่
ยิง
เสีย